3จิตวิทยาสายดาร์กทำให้เขาขาดคุณไม่ได้ค่ะทำให้ครบ 3 ข้อนี้ แล้วองุ่นรับรองเลยค่ะว่าเขาจะขาดคุณไม่ได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 จิตวิทยาที่จะทำให้เขาขาดคุณไม่ได้ ก็คือจิตวิทยาเดี๋ยวสนใจเดี๋ยวไม่สนใจค่ะ ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ให้คุณแสดงทีท่าว่าสนใจเขามากๆ ในช่วงระยะเวลา 21 วัน หรือ 1 เดือนค่ะ แล้วหลังจากนั้นให้คุณค่อยๆเงียบลงค่ะ ไม่สนใจ เพื่อให้เขากระหายความสนใจจากเรานั่นเองค่ะ ช่วงแรกใน 21 วัน ให้คุณคุยหนักมากค่ะ สนอกสนใจพูดคุย ชวนคุยรับฟัง คุยกับเขาทุกเรื่องค่ะ ถามไถ่ค่ะ แต่หลังจาก 21 วันให้เงียบค่ะ ไม่ค่อยคุย มามาหายหายไม่ค่อยถามไถ่ไม่ค่อยสนใจค่ะ มันเป็นจิตวิทยาเพื่อที่จะทำให้เขากระหายความสนใจจากคุณนั่นเองค่ะ เพราะการรับฟังการพูดคุยค่ะ การสร้างความเชื่อใจทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพันก็คือออกซิโตซินออกมาค่ะ แต่พอต่อมาคุณเงียบค่ะ คุณไม่ค่อยสนใจเขา อย่างเมื่อก่อนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ สมองของเขาจะปั่นป่วนขึ้นมาทันทีค่ะ เขาจะกระหายความสนใจ โหยหาความสนใจ โหยหาความอาทร ความผูกพันจากคุณนั่นเองค่ะ เพราะคุณได้ทำให้เขาหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินไปแล้วทำให้เขาผูกพันกับคุณไปแล้วนั่นเองค่ะ และถ้าคุณหายไปค่ะ เขาจะขาดคุณไม่ได้ค่ะ ข้อที่ 2 จิตวิทยาสายดาร์กทำให้เขาขาดคุณไม่ได้ ก็คือการประเคนความรักแล้วหายไปค่ะ Love Bombing นั่นเองค่ะ ในช่วง 1 เดือนแรก 2 เดือนหรือ 3 เดือนค่ะ ให้คุณจัดโปรโมชั่นความรักให้กับเขาให้ได้มากที่สุดค่ะ คือออดอ้อนเอาอกเอาใจ แสดงความรักมากมายค่ะ โทรหาตลอด ส่งข้อความหาตลอด คุยด้วยทั้งวันค่ะ อยากให้ไปหาไปค่ะ อยากได้อะไรซื้อให้ค่ะ ตามใจค่ะ พาไปกินของอร่อย พาไปเที่ยวที่ดีๆ มีเซอร์ไพรส์ให้เสมอค่ะ ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่เรากระตุ้นการหลั่งโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการเสพติด การโหยหาและการตกหลุมรัก ให้เกิดขึ้นค่ะ และระยะเวลาหลังจากนี้ค่ะ หลังจากช่วงโปรโมชั่น 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนค่ะ อยู่ๆก็ให้คุณเย็นชาค่ะ และเริ่มที่จะหายไปค่ะ วิธีนี้ค่ะเป็นการกระชากโดปามีนเลเวลให้ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งโดปามีนเนี่ยเป็นฮอร์โมนแห่งการเสพติดการโหยหาและการตกหลุมรักค่ะ ถ้าขาดทันทีหรือว่ากระชากให้มันลดลงอย่างรวดเร็วในทันทีค่ะ มันจะทำให้คนที่ขาดลงแดงได้นั่นเองค่ะ มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะต้องออกไล่ล่าคุณค่ะ เพราะเขาโหยหาความรู้สึกดีๆตอนที่หลั่งโดปามีน ตอนที่คุณออดอ้อน ตอนที่คุณทำให้เขามีความสุขค่ะ สมองของเขาเสพติดคุณไปแล้วค่ะ ถ้าคุณหายไปสมองจะสั่งให้เขาออกไปตามหาคุณค่ะ เพื่อที่จะให้คุณกลับมาสร้างความรู้สึก ตอนที่มีความสุข ตอนที่รู้สึกดี ตอนที่หลั่งโดปามีนให้กับเขาอีกครั้งนั่นเองค่ะ และด้วยสาเหตุนี้เขาจะขาดคุณไม่ได้ค่ะ เพราะเขาเสพติดโดปามีนที่คุณทำให้เขาหลั่งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 จิตวิทยาสายดาร์กทำให้เขาขาดคุณไม่ได้ ก็คือเริ่มตัดวงจรคนรอบข้างของเขาค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีของพวกไซโคพาธมักใช้ค่ะ คือการที่เราจะทำให้ใครสักคนขาดเราไม่ได้เนี่ย หลังจากที่เรากระตุ้นให้เขาหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพันออกซิโตซิน โดยการเดี๋ยวสนใจเดี๋ยวไม่สนใจ หรือการกระตุ้นให้เขาหลั่งโดปามีนฮอร์โมนแห่งการเสพติดการโหยหา และการตกหลุมรักเนี่ย จากการทำ love bombing เนี่ย เราก็ต้องมาใช้จิตวิทยาสายดาร์กขั้นสุด ก็คือการทำให้เขาเหลือเราแค่คนเดียวในชีวิตค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่องุ่นคิดว่ามัน dark มากๆ แล้วก็ใจร้ายมากๆเลยค่ะ คือถ้าเราอยากให้เขาขาดเราไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องทำให้เขาไม่เหลือที่ไปค่ะ หรือทำให้เขาไม่เหลือใครในชีวิตนั่นเองค่ะ วิธีนี้ค่ะ เป็นวิธีที่พวกไซโคพาธมักจะใช้หาผลประโยชน์ จากการที่เข้าไปตีสนิทกับเหยื่อ แล้วก็เข้าไปใกล้ชิดเหยื่อ จากนั้นค่ะ ก็จะใช้วิธีตัดวงโคจรของเหยื่อออกจากสังคมไปเรื่อยๆ จนเหยื่อไม่เหลือใคร จนเหยื่อไม่เหลือสังคม จนเหลือแค่พวกไซโคพาธเพียงคนเดียวค่ะ ให้คุณลองนึกภาพผู้ชายที่เป็นไซโคพาธที่ใช้ love bombing กับผู้หญิงทำตัวติดกันกับผู้หญิงเอาอกเอาใจแสดงความรักมากมายค่ะ และก็ไม่ให้ผู้หญิงออกไปเจอใคร ไม่ให้ออกไปเจอเพื่อนออกไปเจอสังคมจนเขาไม่เหลือใครค่ะ สุดท้ายกว่าเขาจะรู้ตัวค่ะ เขาก็จะไม่เหลือสังคมของเขาเลยค่ะ จะเหลือแค่ผู้ชายที่เป็นไซโคพาธนั่นเองค่ะ พอเป็นแบบนี้ค่ะ ผู้หญิงจะทุ่มเทความรักความสนใจมาที่ผู้ชายเพียงคนเดียวค่ะ จนยอมให้ผู้ชาย control ทุกอย่างเพื่อหาผลประโยชน์จากเธอค่ะ และผู้หญิงจะไม่สามารถออกจากผู้ชายคนนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่เหลือใครแล้ว เขาโดนใส่ข้อมูล ให้ทะเลาะกันกับคนรอบข้าง ให้เข้าใจผิดกับคนรอบข้าง ให้แยกห่างออกจากคนรอบข้างไปหมดค่ะ สุดท้ายเขาก็จะเหลือแค่ผู้ชายที่มาหาผลประโยชน์จากเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ ดังนั้นค่ะ วิธีตัดวงจรจากคนรอบข้างเนี่ยมันเป็นวิธีที่ dark มากๆค่ะองุ่นอยากขอร้องว่าให้คุณใช้กับคนที่คุณรู้สึกรักเขามากจริง ๆ ค่ะ อย่าใช้หาผลประโยชน์จากคนอื่นค่ะ เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อจิตใจของคนคนหนึ่งมากๆค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงไว้นะคะ แล้วองุ่นจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะ องุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ